ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับกสินำเสนอพ่อพันธุ์นะครับสุดยอดพ่อพันธุ์ไก่ไซง่อนร้อยนะครับสายสนธินะครับสำหรับตัวนี้นะครับเชิงชนของเขาก็คือ กัดบ่าตีตัวทุบหลังชัดเจน นะครับ ทุบหลังรุนแรงนะครับ ลูกเขาก็ มีผลงานแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังผลิตทายาทจำนวนมากนะครับ เพื่อเพียงพอต่อการจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ก็จำหน่ายลูกไก่ไปไปหลายชุดแล้ว นะครับ ลูกเขาก็ทยอยสร้างผลงาน นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อไปได้ที่ ผมนะครับ หรือว่าติดต่อได้ที่ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง เก้า เจ็ด นะครับ สามารถโทรติดต่อได้เลย นะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้ลูกของเขานะครับ ไปพัฒนาสายพันธุ์ไก่ของเจ้าของนะครับก็สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สถานที่ตั้งก็คืออยู่เยื้องๆคูโบต้านะครับบ้านหนองผือตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แวะมาเบิงได้ นะครับ ซึ่งอยากจะเอาไปพัฒนานะครับ ไปเข้ากับอ่าเชิงนะครับ ไก่เชิงไม่ว่าจะเป็นพวกเชิงก้อยเชิงตาลนะครับ สามารถเข้าได้ ทุกๆสาย นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ เชิงของเขาก็คือกัดบ่าตีโตทุบหลังรุนแรง นะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ